โคอีบิดของบอสรู้ยัง
เออรู้แล้วทำอะไรไม่ได้ปิ้งบอกโปรเทคอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่โปรเทคเดือนหนึ่งถ้าเราเอาโปรเทคหลุด
แล้วทีทีทำอะไรไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
ทีทีเขาไม่ช่วยอะไรเหรอ
ทีซีเหรอ
เออเขาไม่ช่วยอะไรเงี้ย
ไม่เราได้ของคืนแต่มันแบบเหมือนน้องมันกิฟผิดไง
อ่าโอเคโอเค
มันกิฟผิดแล้วมันทำทรงแบบ เหมือนไม่รู้ตื้อไม่รู้เรื่องอ่ะต้องให้ตามเองอ่ะ
ไม่ให้
ไม่รู้ความรู้สึกกูตอนนี้มันไม่มีใครได้ไม่น่าจะไม่มีใครซื้อเรื่องกูติดแล้วอะไม่รู้ว่ะ ปล่อยแล้วปล่อยวางอะปงอะตอนเนี้ย
ก็ พี่ก็รอดูหลังจากที่พักแล้วกัน เราพักกันนานแค่ไหนอ่ะ
เรากำหนดต้องใช้หนี่วันไหนนะ อีกกี่วัน
นี่ไม่แน่ใจเลยครับ
หนึ่งเดือนปะวะ
ใช่1 เดือน วันที่8วันที่9เดือนหน้าเนี่ยมั้ง
โอ้ยาวเลยพักได้ยาวเลยเนี่ย
โปรเทคอีก45 วัน
ฮะ ฮะ
พี่
ฮะ
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยนี่เอาไว้ต่อเนี่ยโอ้
อ๋อเมื่อกี้ผมไปฟังเพลงมาเปิดเพลงในรถโคตรมัน
เย็นเย็น
เย็น
เย็น
เฮ้ยเพลงอะไรมันเนี่ยลองคุ้นๆวะ
อ้าว GTA TK พวกกูลักกี้
ทำไมนู่นนะพี่
พวกกูแม่งสึงส่งมึงอย่ามาทับที่นี่
เฮ้ยเพลงนี้ไปใส่หน้าประเทศเลยไหมล่ะคนจะร้องไอ้ LK City
อุ้ย
หึ
ไหม
แก๊ง LK City อะ
รออะไรอ่ะ
น่าเศร้าจังวะ
ตอนนี้แก๊งเรานี่แบบ ไม่เล่นแล้วจนหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ไอ ไอเบลกูพยายามพาบอสไป
ไม่เห็นหน้าตาหน้าเพื่อนแล้วอ่ะ
เออกูพยายามพาบอสไปเข้าป่าให้ได้เนี่ยเบล
ไม่ต้องฟาร์มอ่ะไม่ต้องฟาร์มอ่ะวันนี้บ้านโดน raid พัง <laughs> ไม่ต้องฟาร์มอ่ะพี่
พี่น่าจะชอบนะผมพูดเลย
อืมอย่าเลยเดี๋ยวติด
อืมนี่เวลาไปเล่นเลยอ่ะ
อย่าเลยเดี๋ยวติด
ของก็ไม่ต้องทำหยิบออกไปใช้อย่างเดียว
มึงไงไอ้เหี้ยกูฟาร์มกันงก
กูฟาร์มไอสัตว์ฟาร์มทั้งวัน
ๆมีไฟจัดอะตอนเนี้ยมีไฟจัดอะ
ไฟทำบ้าน
ไฟสอบ สอบไวริส เดี๋ยวเจอเลยอะ
พี่เบลไป
สวัสดีนะอย่างเงี้ย
พี่เบลไปเป็นอะไรตำรวจเหรอ
ใช่ครับผู้บัญชาการสูงสุด
อ่า
ผบตรผู้บัญชาการสูงสุดตำรวจสโนเบลครับผมประจำการอยู่ที่ 8K City ครับ
กูขอเป็นรองได้ ปะขอเป็นรองได้ปะขอเป็นรองผบได้ปะได้ปะ
เดือนไม่เอา ไม่ครับ
ที่
นะ
ไม่ไม่ไม่
เป็นต่อแก่รามมันอีกใช่ปะ
ไม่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 เป็นต่อใครครับไม่เป็นต่อใคร
อ๋อ
เป็นด้วยตัวเอง
เมื่อก่อนอะไรแก่รามไง
เป็นด้วยตัวเองครับไม่เป็นต่อใคร มีรองผบในใจแล้วเอามาจากประเทศหนึ่ง แก่แล้ว <laughs> แก่มากแก่มากคิดไปแล้ว
อายุเท่าไหร่อ่ะคนนั้นอ่ะ
โอ้โหย น่าจะเกือบ3อะพี่
30
ใช่ใช่
อืม
ก็ไม่แก่นะก็อายุไล่เรียกกูไอ้นี่เอง23เอง
อืม
โอ้ย
อืม 23เอง
23
เท่าผมเลยอะ23เองอะ
23เมื่อกี่ปีที่แล้วดีอะ
<laughs>
ไปวัดไหมล่ะมีคนบอกให้ลองไปวัด
อืม
ไปทำไมอะพี่
<laughs>
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเล่นได้อยู่
แก๊งเราไปเดินเล่นที่ประเทศที่ผมรู้จักอยู่นะพี่
ไอ้นี่มันขายมันติดผู้หญิงพี่ผมไปนั่งดู stream มัน
อ๋อ
จริง
ไอ้เหี้ยแม่งติดแม่งติดแม่งติดคนชื่อมิดไนท์
จริงพี่เบลจริง เออฮะ
ติดที่อะไร
อย่าไอ้เหี้ยกูเห็นแบบไอ้นั่นเขาตลอดเลยโหยทำ
ไม่ได้ติดอะไรเลย
เออมึงไปจีบเขาเหรอมึงไปจีบ
เสียงหล่อสุดครับ
ไม่ได้จีบ
เออ
ผู้หญิงประเทศอื่นเหรอโอ้
ครับพี่ไม่เคยได้จีบเลย
ล่าในตัวเนี้ย
ผมมีปัญหากับแก๊งนึงที่นู่นน่ะผมว่าจะไปเอา
อืม
ตอนไหน
ไปเฉย ไปเอามันสัก story หนึ่ง ช่วงที่เราพักอ่ะ
ว่าซิตี้
เหนื่อยจัง
จะไปไหนก็ไปสักที่ดีกว่าแบบเหนื่อยทีเดียวอ่ะ
ที่นี่แหละที่นี่แหละสู้ต่อ
โอ้เพื่อน
ว่าไงเพื่อน
แต่พรุ่งนี้ช่วงนี้กูไม่อยู่แล้วนะ
มึงกินเหมือนกูไหมล่ะ
พี่ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเหนื่อยอ่ะ
ก็ผมบอกให้ไปเข้าป่าพักใจเชื่อผมดิ
โอ้กูไม่ว่างไอ้เหี้ย
อืม มันอะ
มันจริง
สเปรย์ปืนอะกดหัวยิงยิงยิงกับยิงอย่างกับ แต่ก่อนอะพี่โคตรมันอะ อืม
AK อ่ะเอเวลโคตรมันอะ ด่ากับไอ้หลังอ่ะ ไอ้เหี้ย
โคตร toxic อะที่เราแม่งสุดยอดอะ
สุดยอดจริง
ด่าฝรั่งเสียเลยอะ
แล้วมันด่ากลับไม่รู้สึกด้วยอ่ะ
อืมฟังไม่รู้เรื่อง เอาจริงพี่เมื่อวานผมไปนั่ง raid บ้านมาใช่ป่ะแล้วแบบผู้หญิงมันก็พูดใช่ป่ะพูดโคตรยาวเลยแบบขอความเห็นใจอ่ะผมนี่ไม่ใจอ่อนให้เลยผู้หญิงฝรั่งอ่ะผมแม่งโคตรสุดยอดอ่ะไอเปิ้ลมึงต้องถามว่าทำไมทำไมโอ้ยเฮียมึงต้องถามว่าทำไมก่อนไอ้โง่
มันฟังไม่รู้เรื่องไง อ๋อได้ได้ได้
จะเล่นมุกไอ้เฮีย
<laughs>
ซาด มึงถามว่าทำไมอย่างเงี้ยกูจะบอกว่า
ตัดจัดอะ
อ๋อฟังไม่รู้เรื่องครับอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันจะหายโง่
กูอยากไปเล่นกับพวกมึงนะเว้ยแต่กูไม่มีเวลาเลยอ่ะ กูไม่ได้พักีเลยอ่ะ
ม จริงๆอ่ะพี่มีเวลาอยู่ถ้าพี่แบ่งมาสักนิดอ่ะ
อื้อหือ ร่องกูมี
ไม่มีไม่มี
กูไม่มีเลย
วันละ2 ชั่วโมงไป2ชั่วโมงไป
ไม่มีไม่มีจริงถามเวลดิ
จะ เบลออกได้เลยอ่ะ
ไม่มีพี่กูไม่ว่าง
อ่าโอเคโอเค
ถ้าพี่กูมากูว่างานไม่น่าเดินอะ
นี่ผมไม่ได้เข้าประเทศมา3 วันแล้วนะพี่รู้ปะ
ไม่ได้เข้ามา5 วัน
อืม
เหมือนกันไม่ได้เข้ามาตั้งแต่วันนั้นอะ
พักยาวเลยที่เนี่ยพักนู่นอ่ะยันใกล้จะต้องใช้หนี้อ่ะคิดกันอีกทีว่าจะยังไงถ้ามันไม่ทันจริงๆถ้าจะเล่นต่อเดี๋ยวกูขายรถขายอะไรก็ได้
หืม
เผื่อเราไปอยู่ที่ใหม่แล้วเราอาจจะโดนกดหัวซุกหัวซุนแล้วก็จะได้มีที่กลับมาที่นี่ไว้ย
ขออนุญาตรับบท เป็นคนอื่น <coughs> สุดท้ายแล้วมึงก็กลับมาพึ่งใบบุญอีกละ
เอ้ยคิดมากเราไม่ได้ไปนี่เราแค่พักที่นี่เฉย
อ่า
อย่าไปแคร์คำคนมากเว้ย
เอ้ยแต่ผมรู้สึกแบบรักไอบอลมากเลยตอนเนี้ย จริงๆผมรู้สึกแบบรักไอบอลมากเลย
ๆทำไมวะทำอะไรให้มึงวะ
ไม่รู้ดิพี่คือแบบ รู้สึกแบบ รู้สึกจากที่เคยเกลียดมันมากๆอะแล้วแบบตีกันบ่อยๆอะ มันเป็นช่วงที่แบบอยู่ๆก็คิดขึ้นมาแบบครั้งหนึ่งว่าแบบ เออว่ะผมตีกับมันตั้งแต่แบบตอนที่ผมเลี้ยงหลานอยู่ประเทศหนึ่งอะ
อืม
จนตอนเนี้ย มันก็มีความรู้สึกที่แบบว่าไอ้เหี้ยคนที่แบบแม่งเกลียดกันชิบหายตีกันด่ากันทุกวันทำไมอยู่ๆแบบ ถึงมาแบบไทยตรงกันเฉยเลยทั้งๆที่แบบไม่อยาก ไม่ได้อยากแบบผูกพันธมิตรอะไรขนาดนั้น สุดท้ายแม่งคนที่แบบเหี้ยกับเราหรือว่านิสัยไม่ดีกับเราทำอะไรกับเราไว้เยอะเยอะมากๆแม่งก็ยังแบบ โอเคอะ
ไม่เคยทำอะไรกับเราลืมกูลืมไปหมดแล้วนะนี่
ในวันที่แบบ อืมเยอะอะทำกับเราอะพี่ พี่จะเอาเรื่องไหนอะ เรื่อง ATK เลยไหม
เออนานแล้วอะเอาเรื่องที่นี่พอที่เคยทำกับเราอะ
เรื่องที่นี่เหรอ ที่นี่ก็แค่กดพวกเราตอนมาครั้งแรกไง แต่ตอนนั้นมันหน้ามืดตามัวไง
อ๋อมีเรื่องที่หนักอยู่อะที่มันไปตีอะไรนะไปกดนมผงเรื่องบ้านปะอันนั้นก็หนักนะ
ใช่ใช่อันนั้นก็หนักแต่มันไอ้นี่ไงพี่มัน ตาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ ตาบอดตอนนี้มันสว่างละ
ไม่รู้ว่ากูมองว่ามันก็ไม่ควรไว้ใจมากอะเพราะว่ามันก็พร้อมที่จะ กลับมาทำร้ายเราได้เสมอ
ใช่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 ถูกถูกแต่อย่างน้อยวันหนึ่งที่แบบไอเนี้ยอย่างน้อยมันก็ยังดีกับเราแค่ครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าสมมติว่ามันไปตัดกับฝั่งนู้นจริงๆอ่ะอันนี้ น่าคิดอยู่นะพี่
คืออะไรวะตัดอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ มันผมว่าน่าจะทะเลาะกันหนักอะฝั่งนู้นอะ
ฝั่งนู้นคือฝั่งไหนวะ
ฝั่งรุ่นใหญ่อะ
คุยอะไรถีบหน้าให้รุ่นใหญ่อะ
แต่วันนั้นที่ผมมามันคุยกับผมว่า มันทะเลาะกับฝั่งนู้นใช่แต่ผมจำไม่ได้ว่าคุยอะไรต่อผมลืมละ
ไปบอกมันดี 2-1เลยทั้งนั้นน่ะ
จำไม่ได้ อืม feel เดิมอะ
2-1ก็ตายอ่ะ
feel เดิมไหม feel เดิมไหม
เหมือนเดิมเพื่อน
ไม่มีใครโกรธเขาลงจริงเนาะสุดยอดเลยว่ะ
ถามในประเทศที่2-1กันเปล่ารวมกันเราเป็นใหญ่
ใหญ่ได้นาน
เป็นเบ้ดิพี่เป็
เป็นใหญ่หรือเป็น
นานสักแค่ไหนอ่ะ
นเบ้อะ
จะเป็นใหญ่หรือเป็นเบ๊ <laughs> ต้องคิดดูดีๆอีกที
อืมเป็นเบ้อะเป็นขี้ข้าเสียของอะไอ้ขี้ข้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเบ้อย่างเงี้ย
เอาไงเบลเราควรพักที่นี่ไปไหม ลองไปที่ใหม่ดูไหม
ไม่รู้แล้วแต่พี่อะ
ถ้าโดนกดจากที่ใหม่เราค่อยกลับมาที่นี่
ใจผม ใจผมอยู่นู่นแล้วดิ แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่พี่อยู่ดีอะผมยังไงก็ได้ ผมเลือกมาอยู่กับพี่ละ พี่ไปไหนผมไปด้วยอะ
อืมหน้างานกูก็บอกพักเลยเว้ยแต่ หลังงานกูก็ไปละจ้า
story ใช่
เอออันนี้คือ
story
story อยู่ก็พักไปก่อนแล้วหลังไมค์ก็ไปละจ้า
อ๋อโอเคโอเค ได้ได้ได้ ขออนุญาตฟอร์ม roleplay แป๊บนึงแล้วกันเนาะ
ใน IC ก็แบบเออพักก่อนสู้ต่อนี่ หลังไมค์ไปละจ้าบ๊ายบาย ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
ผมรู้สึกแบบอยากเล่นประเทศที่แบบว่า ตำรวจไม่หิวเงินอะแล้วก็แบบ นิสัยดีไม่ใช้อารมณ์และแบบไม่ประชดประชันอะคือผมอยากให้ประเทศอะเป็นแบบนั้นแล้วผมอะ
อืม
อยากให้เป็นแบบไหนผมก็อยากให้ตัวผมอะเป็นแบบนั้นและให้คนที่เป็นตำรวจอะเป็นแบบนั้นด้วย
แล้วมึงโดนประชาชนด่าบ่อยๆมึงก็อดใจไม่ได้หรอก
ผมเฉยๆอะเรื่องด่าผมรู้สึกว่าแบบ
คนอื่นมันไม่เฉยกับมึงไงบางคนอาจจะทนไม่ได้ไง
มันเฉยๆแล้วไง ผมก็เลยแบบจะเอาตำรวจที่แบบว่าผมรู้จักมากๆและสนิทมากๆแล้วก็มีความคิดเป็นผู้นำ หรือว่าโตทัศนคติที่ไม่อคติและผมจะไม่ทำตำรวจที่แบบจับกลุ่มเป็นแบ่งชนชั้นแบบเอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนั้นฝั่งนี้ถ้ามีการทะเลาะในตำรวจนิดนึงผมจะไล่ออกทันทีเลย
โอ้บ้าอำนาจแค่นี้ดูก็รู้แล้ว
ไม่พี่คือแบบ
มึงไม่ฟังก่อนนะว่าแบบใครผิดใครถูกไอ้เหี้ย
ถ้าสมมติว่าเรา ใช่ฟังได้พี่แต่ผมฟังแหละแต่คือแบบว่าผมอยากจะรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราอะในขนาดในตำรวจอะเรายังทะเลาะกันเองเลย แล้วเราจะดูแลคนในประเทศได้เหรอเพราะว่าตำรวจนี่คือหน้าตาของเมืองเหมือนกันนะพี่เอาง่ายๆคำว่า GTA อะหรือ 5M เนี่ย ตำรวจอะมันแค่เป็นตัวประกอบ ตัวหลักๆก็คือโจรถูกไหมพี่เกมอะมันออกแบบมาอย่างนี้
อือฮึ
ถ้าสมมติว่าตำรวจเราอะไม่มีความเป็นกลางหรือว่ารู้สึกว่าทำให้ตัวเด่น กว่าโจร มันก็ถือว่าจบนะพี่ ผมก็เลยแบบอยากปรับ mindset ของตำรวจอะให้เป็นเหมือนที่แบบผมเคยทำมาก่อนตอนที่อีเรียวอะไม่มีใครยุ่งกับตำรวจเลยนะพี่ ไม่มีใครกล้าแบบแต่ก่อนอะก่อนแบบ แต่ก่อนอะอีเรียวอะโคตรเลื้อนเลยพี่ตำรวจแม่งแทงตำรวจเล่นเลย ผม reset ตำรวจใหม่หมดอะจนแบบแม่งน่ากลัวมากๆอะ แต่ไม่ได้บ้าอำนาจขนาดนั้นอะอะไรที่แบบเล่นได้ก็ให้เล่นอะไรที่เล่นไม่ได้ก็ไม่ให้เล่นแค่นั้นเอง
เอาแต่ใจอ่ะดูก็รู้แล้ว
ต้องลองดู แต่ผมอะคิดไปแล้วว่าจะไปเชิญคนคนหนึ่งมาจากประเทศประเทศหนึ่ง มาไปรองผบแล้วผมว่าผมต้องทำได้
แล้ว
ถ้าได้เขามา
ทำไมต้องไปลองกันแล้วมึงเป็นใคร
หืม
มันเป็นผบไงพี่มันพูดอย่างเงี้ย
อ้าวผมเป็นผบไง
โอ้ยเหี้ยบ้าอำนาจจัดใครโหวตให้มึงเป็นไอ้สัตว์ทุเรศ
สมัครตัวเองแต่งตั้ง
อีเหลือน แล้วดูที่ผลงานดิ
เนี่ยแต่ผมว่าถ้าเขามาแต่ถ้าเขามาผมว่าแล้วถ้าเขาปรับ mindset ของตำรวจอะผมว่าโอเคเลยเฟี้ยวเลยอะน่าจะเฟี้ยวเลยอะ
ตำรวจที่ลาซิตี้ใช่ไหมที่มึงพูดถึง
อืมไปก่อนเลย
อ๋อไม่ใช่เนาะ
เดี๋ยวพี่ตกใจเลยอะ เสียงแบบอือหืออย่างแก่อะ <laughs> หยอกหยอก เสียงโตอะเสียงโตอะ
กูกระทืบให้ด้วยไอ้สัตว์
นายเข้ามาก็ถือว่าแบบจะดีๆมากๆเลยอะ
ทำไมอ่ะกูเจ้าของประเทศกูจะเล่นยังไงเรื่องของกูปะ
อืม
กูไม่กลัวหรอกตำรวจอ่ะ
อืม ขออนุญาตเจลนะ
<laughs> คือเหี้ยอะไร
ไม่สนใจนะพี่ชงพี่ชักนี่ไม่สนนะขออนุญาตเจลนะ
โอ้งอมว่ะ
เออพี่หมอโดราทักมาบอกผมว่าขอเป็นหมอได้ไหม เขาพูดอย่างเงี้ย
500ทูเดี๋ยวให้เป็นเลย
<laughs> อะไรนะ
500ทู ไม่รู้ว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะตอนเนี้ย แล้วสมัครหน่วยงานต้องสมัครใน Discord ใช่ไหม
ใช่สมัครใน Discord
อืม
หมอโดรามาบอกผมว่าผมเขาจะเป็นด้วยเพราะผมจะไปสมัครเป็นผบไง เขาบอกอยากเป็นหมอได้ไหมผมบอกว่าได้เดี๋ยวถ้าสมมติผมได้รับตำแหน่งเป็นผบเดี๋ยวผมจัดการเรื่องหน่วยงานเองอะไรเงี้ย
นี่
รู้สึกแบบมีอำนาจว่ะเป็นตำรวจอะ
ยอดคนอะ
ไอ้เหี้ย
อะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงั้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงั้นอย่างเงี้ย
แอคไอ้เหี้ยคีแอค
ไอเดียเราเป็นเหี้ยอะไรดีวะเขามีอะไรกันหมดละ
ขออนุญาตยิงสี่ล้อตึงๆนะ
ตื่นเต้นว่ะ
คิดว่ากูคิดว่ากูต้องเป็นคนแรกๆที่มีอาวุธ
เยส
กูคิดว่ากูน่าจะ
แค่นั้นแหละ
มันก็เอามาแทงกูอะไอเดีย
เออ
เออ
กูจะยึด
แต่ผมบัฟเลยนะเฮียเบลเฮียเบลอะไรเงี้ยหน้าสอนอ
กูว่ากูจะแบบทำแก๊งมาตีกับ LK ว่ะ
พี่เบลพี่เบลเห็นไอ้หนุ่มต้มไหมพี่เบล
น่าจะโอเค
อืม
หนุ่มต้มอะ
เออทำไม
รับคนอ่ะรับคนอ่ะ
ใช่เหรอ
เออมันบอกว่ามันจะมาทีLK
ไอ้แกงส้มมานะเว้ยไอ้เหี้ย
เอบอสแกงต้มโปกกับบาละ
ไอ้เหี้ยแกงเหี้ยแม่งนี่ขยันฟาร์มจัด
ชื่อแกงอะไร
ไอ้มิลานเนี่ยพี่
มิลาดไง
อ๋อจำได้ละ
ที่แต่ก่อนลูกรักลุงรามอ่ะ
เดี๋ยวแกงไอ้นี่แกงเรียกว่าอะไรวะแกงตุ๊ดจีนป่ะที่ฟาร์มมันเก่งอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
แก๊งลูกรักลุงรามอ่ะ
แล้วแม่งใส่สีดำด้วยดิไอ้เหี้ยไม่ค่อยถูกกับสีดำในประเด็นแค้นจากที่นี่ไปไง
มิลาน เฮ้ยกดแม่งอ่ะ
เอาไปลงที่นู่นแล้วกันเด้อ
กูจะใส่สองสีไม่เคยอะไรเปล่าสัตว์
<laughs> ไม่เราเคยตีกับเขานี่มิลาดใช่ไหม
เคยพี่เคย
ใครชนะวะตอนนั้นอะ
เรา
เฮ้ยมันต้องมาเอาคืนแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ย
อลีเก่าอลีเก่า
ที่พูดถึงก็ เฮียเอ้ยน่าตื่นเต้นว่ะ กูทำใจกันที่นี่ไม่ได้อะกูยังออกจากที่นี่ไม่ได้กูเสียใจว่ะนึกถึงเรื่องอะไรที่มันแบบผ่านเข้ามาแล้วมันโอ้ มันมีหลายอารมณ์เลยอะทั้งนอยทั้งสนุก ทั้งมันโอ้หลายเรื่อง
มีไววูดไหมที่นู่นอ่ะ
มีมึงจะเอากี่ไววูดอะ
อืม เดี๋ยวเราตั้งบ้านไว้เลยบนป้ายอ่ะเนี่ยอยู่บนหัวน่ะ
<laughs>
ไววูด
ไม่รู้รูปแบบเล่นที่นู่นจะเป็นยังไงเลยอะ มันอาจจะไม่มีบ้านก็ได้นะหรืออาจจะมีเราก็ไม่รู้ไงในอนาคตอะ
อืม
หรืออาจจะมี feel แบบยึดกระลาดอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ะ ต้องรอนายกออกเกมรูปแบบ
แกอะไร
gameplay มาให้ดูก่อน
ชวนผบรามมาอยู่LK ได้ไหมพี่
โอ้โห
แล้วก็ ผมว่าได้อยู่นะ เป็นเลขาธิการอย่างเงี้ย แต่อายุ
ฟาร์มไหวแล้วแก่ขนาดนั้น
พี่ตามอันนี้ดีพี่ตะวันฉายอ่ะ
<laughs>
ใครวะตะวันฉายคุณอะ
ไอไอ
อ้าวไอ้เหี้ยเงียบกันหมด
ทรงผมมันผมใหญ่ๆมั้งจะไม่ผิดนะ ลูกรักแก่แล้วเหมือนกันเนี่ย
ไอเติ้ลไหม
อืม
ไอเติ้ลอ่ะ
ยังไงตัวที่ทะเลาะพี่ชื่ออะไรนะ ฟินเฟิร์นอะไรนะ
วิ ไอเติ้ลดีกว่า
เออนี่พี่
เอาไอเติ้ลเป็นตำรวจ
ประชุมมาเป็นไงบ้างฮัลโหล
ไม่อันนี้ผมกลับมาก่อนครับผมรอดหมดครับ
เออเหรอยังประชุมไม่เสร็จอีกเหรอ
ใช่ ยังครับพี่ยังครับ
อืม
นานแท้
ไม่อยากไปประชุมแล้วน่าจะมีแต่ละครลิง